อันนั้นไม่ต้องนะ
No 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 no
ต้องภาษาอังกฤษเหรอ
วันนี้ขอไลฟ์แต่สินค้าราคาถูกนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ BL
เขามีชื่อเล่นไหม
<laughs> ชื่อยาวใช่ไหม
ทำไมชื่อ นี่น่าจะไม่ใช่ชื่อเล่นนะนี่จะชื่อเฟซ
ชื่อเฟซชื่อเฟซ 1,500 1,500มา4-5 ส่วนยีนคุณพี่ ป้ายจับมือขายแค่ป้ายเดียวนะคะ
ไม่ต้องถามหาป้ายอื่นนะพี่ขายแค่ป้ายนี้หนูก็ ขายไม่หมด
ขายไม่ทันแล้วนะคะ
<laughs> มีหลายพันลูกเหลือเกิน
ไซส์ดีบอกเลยใครที่ขายสาวอวบอยู่ขายรุ่นนี้คู่กันได้นะคะ ไซส์เฉลี่ยประมาณ 30 28 เนาะ28 ถึงประมาณ 36 38 ได้นะคะ 1,500 บาทเท่านั้นพี่จ๋า
รีวาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรารีวิวแต่งงานถูกพี่กลางเดือนแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้เอาไปเลยถูกๆลีจ้า
เราไม่ได้เปิดมา
นานอยู่นะ ตั้งแต่ไลฟ์โกดังโน้นอะ
นานแล้วนะตั้งแต่ต้นเดือนเลยปะวะ
ไซส์ประมาณ 28 ถึง 36 38 นะคะ คุณพี่จ๋า อุ้ยสวัสดีค่ะ
พี่ๆถ้าไม่เห็นรีวิวก็สั่งเลยนะรุ่นเนี้ยคือของเยอะ
สั่งได้เลยของลงตลอด เนี่ยกางเกงแม่บ้าน
มันมาเยอะเลย เป็นยีนนะคะแต่บางตัวก็สี
ปนนิดหน่อยนะสีอะสีจะมีปน
ส่วนมาก เป็นสียีนอยู่แล้ว
แต่จริงๆดีนะคุณพี่เราจะเพิ่มความหลากหลายให้กับร้านของเรานะจ๊ะ
1,500ได้เป็น100ตัวเลยนะลูกค้า
เยอะด้วยต้นทุน15 บาทพี่ขายกี่บาทดีอะ50 บาทไหม 2 ตัว 100ไหม
อันนี้ก็แบรนด์นะ อุ้ยลูกค้าขายตัวละ50 บาทไง
ขายเร็วมาก
คนมุงนะลูกค้าบอกคนมุง
มีอีกคนหนึ่งขายเท่าไหร่อะ59 50 59โอ้ขายดีมาก แต่เขาเอาไปรีดใช่ไหมที่เขาส่งรีวิวมาเนาะ
รีดสิมันถึงจะน่าซื้อ
รีดนิดเดียวคุณพี่น่าซื้อแน่นอน
เนี่ยดูดิ บางตัวใหม่ๆอย่างนี้เลยพี่กริบๆเลยเนี่ย ขายได้ราคาแล้วแต่นะจะแยกก็ได้พี่หรือจะขายราคาเดียวกันก็ได้
แล้วแต่ความสะดวกเนาะ
สีชมพู
ชมพูอ่อนนะ
หวานแหวว
ลีค่ะ
Dockers พี่ดูตัวนี้สีเข้มมาก มันมีทั้งเข้มทั้งอ่อนนะคะ
อย่างตัวนี้ป้ายห้อยอยู่เลย
รีป่ะน่ะ
592ตัว100เอ้ารีเหรอโอ้โหรีอีกแล้วคุณพี่ดูดิไม่ได้ดูเลย
เออ
ลูกค้าว่าขาย592ตัว100รีดแล้วสวยเลยจ้ากราบขอบพระคุณคุณพี่มากค่ะเห็นไหมบอกแล้วว่าขายดี592ตัว100
เห็นไหมล่ะ ขายได้นะพี่ไม่ใช่ว่าขายไม่ได้นะ
อ่ะคิดแค่ตัวละ50 บาทนะคุณพี่สมมติขายตัวละ50
อืม
บาท100ตัว 5,000 แล้วพี่ลงทุนแค่
ดูด
1,500 เอง
ิ เออ
กำไร 3,500 ลูกหนึ่งแล้วบางคนอ่ะวันเว้นวันนะคะ
คนมาเอาทีเนาะ
เพราะว่าเขาปล่อยเร็วแล้วเขาทำรอบเร็วไง
เนี่ยพี่ รับใครรับมาอ๋อเนี่ยคุณพี่หนูอ่านชื่อไม่ออก
ใคร
<laughs> เพราะพี่เขาเป็นภาษานี่แต่เขาสั่งอยู่ประจำ
ขาประจำ
เขาสั่งอยู่ขอบคุณค่ะคุณพี่
อุ้ยดูดิเห็นไหม เนี่ย ลด
เราไม่ได้ส่งฟรีแล้วนะรุ่นเนี้ยใช่ไหม
รุ่นนี้ไม่ได้ส่งฟรีค่ะคุณพี่เพราะว่า
คือรุ่นนี้หนูขายถูก
ทุกรุ่นที่ขายพันกว่าบาทอะเราจะไม่ได้ส่งฟรีคุณพี่เพราะว่า
มันเป็นราคาแบบ
แบบสุดอะคุณพี่
สุดติ่ง <laughs> สุดติ่ง
สุดเหมือนกันพี่จ๋า
30ลูกก็ราคานี้นะ50ลูกก็ราคานี้แล้วนะพี่นะ
จริงๆลูกค้าซื้อ
ที่เราส่งลูกค้าไปอ่ะเออ
ทีละ10 ลูกก็ราคานี้เหมือนกันค่ะถูกมากคุณพี่ นี่ทอมมี่ป้ายหนังจ้าป้าเอา1กระสอบได้เลยคุณป้าเรนูกราบขอบพระคุณมากเลยค่ะ อ้าวลีอีกแล้วจ้า
ชื่ออะไรนะ พี่อะไรนะ
มีแบรนด์ไหมแบรนด์ อ้าวรีวาย
พี่ไฉโอเคพี่ไฉ
เราจะได้จำไว้เนอะรีวายก็มาคุณพี่บางคนน่ะเจอแบรนด์แบบนี้คือแยกนะ
เออ
แยกทำนะ
เนี่ยบางตัวคือแบบสีเข้มแบบเนี้ยพี่ ใหม่ๆเอาไปแยกเอาก็ได้บางคนอาจจะ
อุ้ยน่ารักจังเลย
ทำราคาได้ดีกว่านี้ก็ได้
ใช่อุ้ยไม่ต้องตายตัวว่า59นะคุณพี่ดูดิ
อืม
ปลายอย่างเงี้ยถ้าตัวสวยๆพี่ขายได้เลย80 100เอาไปรีดเอาไปซัก
อืมลีสีมิ้นท์ ลีค่ะเนี่ยลีลูกค้าหนูขายเป็นร้อยเลยนะพี่
ใช่จ้า
ลูกค้าประจำหนูขายเป็นร้อยเลยนะ แบรนด์เนี่ย
4-5 ส่วนส้มอ่ะวันเว้นวันปะล่ะพี่วันมาวันเนี้ย
อืม อืม
3 ลูก 3 ลูก 5 ลูกแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดคือแบบ กำไรดีอ่ะพี่อันนี้พูดตรง
บางคนขายแบบโอ้โหปังมาก
ปังจริงๆอุ้ยมิเชลคออ้าว
บางคนน่ะ
ดูแบรนด์จ้าแบรนด์ระดับโลกนะคะตัวนี้มิเชลคอใครที่ขายงาน
บางคนน่ะ
high-end เนี่ยต้องรู้จัก
บางคนอะเนาะที่แบบสั่งทีละสิบทีละสิบอะต่างจังหวัดอะ
ใช่ลูกค้าที่อยู่สังขะหรืออะไรนะ
เออสั่งทีละสิบ
กาญจนบุรีสั่งทีละ10ลูกพี่รุ่นเนี้ย
รีอีกแล้วเธอ
ไหนอะ
น่ะ
เอามองไม่เห็น แบรนด์เยอะอยู่นะนี่
เนี่ย ป้ายแท็ก
Forever จ้ะ ขนส่งเอกชนใช่ค่ะคุณพี่
เนี่ย ตัวเนี้ยสีชมพูหวานแล้วปักอย่างเงี้ย
นี่บางตัวก็สีเข้มบางตัวก็สีอ่อนคุณพี่ สลับกันไปมันก็จะมีพวกสีสันปนนิดนึงพี่ดูสีขาวดิขาวจั๊วเลยอะขาวแบบผู้ดีอะ
แบรนด์ โปโล
ส่งพรุ่งนี้ค่ะคุณพี่จ๋าเราส่งของทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะคะ ร้านหยุดทุกวันที่16ของเดือนจ้า
วันนี้14แล้วนะพี่ พรุ่งนี้
ใครจะสั่งพรุ่งนี้รีบเลยนะคุณพี่เดี๋ยวเราหยุดนะคะ16นะ
รีบสั่งของเลยนะ เกตปะ เกตป้ายหนังจ้า
เกรดก็แพงนะ
เกตก็แพงเนี่ยโปโลลาฟลอเรน เนี่ยโอ้ป้ายหนังเธอ พี่เอาไปคัดไปแยกเอานะ
เอวต่ำหรือเอวสูงคะ
เอว
ค่ะที่อยู่เดิมได้เลยจ้ะ มีทุกเอวเลยพี่
เอวอะไรเดีย
<laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นเอวกลางเนาะ
เอว เอวธรรมดาเนี่ยแหละพี่
เอวกลางอ่ะพี่เอวปกติเลยอ่ะ
เนี่ย บางตัวเขามีปักที่กระเป๋าแบบเนี้ย สวยๆลูกค้าบอกว่าสวยถ้าเป็นแบบเนี้ย
ทำราคาได้อะไรอย่างงี้ใช่ขายง่าย45 โลเนี่ยคุณพี่ประมาณ100ตัวได้เลยนะพี่ลงทุน 1,500 พี่ได้กางเกงเป็น100ตัวเลยเราได้ยีนด้วย บางคนชอบกระเป๋าปักๆอย่างเงี้ยพี่ รีวายอีกแล้วจ้า
อุ้ยป้ายห้อย
รีวาย
1,500นี่ได้แบรนด์ด้วยนะไม่ได้เอาออกนะ เนี่ยตัวเนี้ยสีเข้มมาก
ได้แบบยกลูกเลยไม่ใช่ว่าน้ำสองเขาคัดแล้วนะ 1,500 นี่นะพี่ยกกระสอบไม่ผ่านการคัดเลยจ้ะ พี่เจนมันไปนู่น วิ่งกลับมาหน้าตั้งเลย มุกเห็น
เนี่ย ตัวนี้ปัก
<laughs> เสียดายไปใกล้ฮะ
Dockers ค่ะ โอ้โห สีเข้มมาก
กลัวอะไรนะ ป้ายห้อย
ห้อยจริงตัวนี้ก็คือมาทางป้ายอย่างนี้เลย มาแบบนี้เลยพี่ตัวนี้
เก็บไว้กันเก็บไว้กัน ไหนอะพี่แม่ เดี๋ยวให้ดูนะพี่แบรนด์ได้อะไรบ้าง ไม่ได้เก็บเลยนะเนี่ย
ไม่ได้เก็บเลยโยนโยนไปหมดแล้ว ไม่ต้องรื้อแล้วพี่เมฆไม่ต้องรื้อ
พอแล้วเอาแค่นี้พอ
ไม่ต้องรื้อแล้ว เก็บไปเลย
นี่ ทอมมี่โอ้รีวายตัวนี้สวยจังเลยค่ะ ไปแคปเลยลูกค้า แคปเลยคุณพี่ 1,500 บาทได้ยกกระสอบไม่ผ่านการคัดแบบนี้เลยนะคะใครอยากได้อยากดูรุ่นผ้าคลิปต่อไปเลยนะคะ 4-5 ส่วนผ้าพันกว่าเหมือนกันจ้า